เอาไป อ่ะ ตรงนี้ตึงไว้ตึงไว้แล้วก็ใช้สะโพกน้ำหนักตรงนี้ อ่ะหนึ่งนะเดี๋ยวช่วย
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว อ่ะคนปั๊มอาจจะไปต่อ
เก่งมากเลย <laughs> ปั๊มหัวใจจนคนไข้ฟื้นแล้วนะคะโอเค
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว อ่ะมั่งต่อมั่ง
อ่ะต่อไป อ่ะไหนมือที่ถนัดก่อนข้างไหนครับ
นี่
ข้างนี้โอเก่งมากไหนกลางหน้าอกไหนวัดให้ดูซิ หัวนมตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยววัดยังไงวัดยังไงนิ้วชี้วัดในกลางหน้าหัวนม ยาวไปล่างตรงนี้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งผ่ากลางเลยตรงกลางอยู่ตรงไหนอ่าตรงนี้นะโอเคเอามือที่ถนัด วางลงไปเลยโอเคแขนตึงแขนตึง
ฟื้นหรือยังเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย ฟื้นหรือยังอะมั่ง
โอเค
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
หายใจเข้าลึกๆ
ใจไม่ออกแล้ว
เก่งมากๆเลยค่ะรับของรางวัลได้เลยอ่ะโอเค